สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องการใช้พจนานุกรม กับคุณครูโสภาเช่นเคยนะคะ การใช้พจนานุกรม ก่อนอื่นนั้นเรามาดูความหมายของคำว่าพจนานุกรม พจนานุกรมเป็นหนังสือสำหรับค้นความหมายของคำที่เรียงลำดับตามตัวอักษร โดยบอกเสียงอ่าน ชนิดของคำ และที่มาของคำนั้นๆไว้ด้วย ลักษณะโครงสร้างของคำในพจนานุกรมนะคะ คำศัพท์ตามด้วยคำแสดงเสียงอ่าน แหล่งที่ใช้ ชนิดของคำ นิยาม ที่มาของคำ ยกตัวอย่างคำว่า ลุปทกะ คำว่าลุปทกะ อ่านว่าลุปทกะ แหล่งที่ใช้ ใช้เฉพาะในหนังสือไม่ใช่คำพูดทั่วไป ชนิดของคำเป็นคำนาม ความหมาย หมายถึงนายพราน ที่มา มาจากภาษาสันสกฤต นักเรียนจะสังเกตได้คือ ลุปทกะตรงนี้คือคำศัพท์ ต่อมาเป็นคำอ่านนะคะ บอกแหล่งที่ใช้คือแบบ คือใช้ในเฉพาะในหนังสือ ต่อไปเป็นชนิดของคำคือคำนามนะคะ ต่อมามีความหมายคือมีความหมายว่านายพราน ต่อมาคือแหล่งที่มามาจากภาษาสันสกฤต หลักการเรียงลำดับคำในพจนานุกรม ในการเรียงลำดับคำในพจนานุกรมนั้น เรามีหลักการดังนี้ 1. เรียงตามลำดับพยัญชนะไทย กอไก่ถึงฮอนกฮูก โดยมี ตัวรึรือลำดับไว้หลังตัวรอเรือ และลึลือลำดับไว้หลังตัวลอลิงดังนี้ เริ่มจากพยัญชนะตัวกอไก่นะคะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอผู้หญิง ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ตัวรึ รือ ลอลิง ลึลือ วอแหวน สอศาลา สอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง และฮอนกฮูก นะคะ โดยทั้งหมดนี้เราเรียงตามพยัญชนะไทย กอไก่ถึงฮอนกฮูก ข้อ 2 การค้นหาคำ ให้ดูที่พยัญชนะต้นเป็นหลัก ตัวอย่างเช่น คำว่าเช้า ต้องเปิดที่หมวดอักษร ตัวชอช้าง คำว่าฤดู ต้องเปิดที่หมวดอักษร ตัวฤ ซึ่งอยู่ถัดจากตัวรอเรือนะคะ ข้อ 3 คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรควบกล้ำและอักษรนำ ให้ดูพยัญชนะต้นตัวแรก ตัวอย่าง คำว่ากลอง ต้องเปิดที่หมวดอักษรตัวกอ คำว่าหนาว ต้องเปิดที่หมวดอักษร ตัวหอ ข้อ 3 คำที่มีพยัญชนะต้นตัวเดียวกัน จะเรียงลำดับตามรูปพยัญชนะต้นตัวที่อยู่ถัดไป ตัวอย่างเช่น นก นง นพดล นรี ซึ่งทั้ง 4 คำนี้มีพยัญชนะต้นเป็นตัวนอหนูเหมือนกัน ดังนั้นการเรียงลำดับในพจนานุกรมจะต้องดูพยัญชนะต้นตัวที่อยู่ถัดไปนะคะ ตัวกอ ตัวงอ ตัวพอ ตัวรอ ซึ่งเราจะต้องเรียง ตามที่ได้ยกตัวอย่างมานี้คือนก นง นพดล นรี ซึ่งตั้งแต่พยัญชนะตัวกอไก่ถึงฮอนกฮูกนั้น ตัวกอจะมาก่อน นะคะ ตามด้วยตัวงอ ตัวพอพาน แล้วก็รอเรือ ขนง ขนพอง ขนม ขนสัตว์ ทั้ง 4 คำนี้มีพยัญชนะต้นเป็นตัวขอเหมือนกัน นะคะ ต่อมาเราก็ดูในพยัญชนะต้นตัวที่2นะคะ ตัวที่2ก็เป็นตัวนอหนูเหมือนกันทุกคำเลย ดังนั้นเราก็พิจารณาตัวถัดมานะคะ คือตัวที่3นะคะ ขนง นะมีตัวงอ ขนพอง มีตัวพอ ขนม มีตัวมอ ขนสัตว์ มีตัวสอ ดังนั้นเราจึงเรียงลำดับได้ตามนี้คือคำว่า ขนง ขนพอง ขนม ขนสัตว์นะซึ่งตัวงอ จะมาก่อนตัวพอ ตัวนอ ตัวสอตามลำดับนะคะ ข้อ 5 สระเรียงลำดับไว้ตามรูปสระดังนี้ เริ่มจากสระอะ ไม้หันอากาศ สระอัวสระอา สระอามสระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระเอะ สระเอา สระอ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระแอ สระแอะ สระโอ สระโอ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย นะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละคำนั้น สระ เราจะต้องเรียงสระตามลำดับที่ได้กำหนดไว้ ดังนี้นะคะ อย่างเช่นคำว่า กะปิ กิโล แก้ม ไกล ทั้ง 4 คำนี้มีพยัญชนะต้นเป็นตัวกอทั้งหมด เพราะฉะนั้นต่อไปเราก็จะต้องมาพิจารณาตรงสระ นักเรียนก็ดูว่าสระ ไหนมาก่อนนะคะ คือสระอะ ตามด้วยสระอินะคะ สระเอ แล้วก็สระไอไม้มลาย ซึ่งมาลำดับสุดท้าย ต่อไปคำว่าผ้า ผี เผา โผล่ ทั้ง 4 คำนี้มีพยัญชนะต้นเป็นตัวผอผึ้ง เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต่อไปเราจะต้องพิจารณา ที่สระนะคะ ผ้า มา เป็นคำแรกเพราะว่าสระอามาก่อน นะคะ ต่อไปผี นะคะ ต่อไปเผา ต่อไปโผล่ สระโอ ซึ่งอยู่ในลำดับหลังๆกว่า นะคะ ข้อ 6 การเรียงลำดับตามพยัญชนะ เราจะต้องเรียงลำดับพยัญชนะก่อนนะคะ ซึ่งเราจะต้องพิจารณาพยัญชนะก่อนสระเสมอ นักเรียนดูตัวอย่างอย่างเช่นคำว่าบก บน บาน แบก นะคะคำว่าบกบน ไม่มีรูปสระนะคะ แต่คำว่าบาน แบก มีรูปสระ คือสระอากับสระเอ สระอามาก่อนนะคะ ดังนั้นการเรียงในพจนานุกรม รูปคำว่าบานจะต้องมาก่อนคำว่าแบก ชนก ชนะ ชนา ชนิด ทั้ง 4 คำนี้ พยัญชนะ 2 ตัวแรกเหมือนกันคือตัวชอช้างและนอหนู ถัดมานะคะ เราจะต้องมาตัวกอมาก่อน คำแรกนี้ชนกไม่มีรูปสระ เพราะฉะนั้นจะเวลาเรียงคำในพจนานุกรมนั้นคำนี้ต้องมาก่อน ตามด้วยสระอะนะคะ ตามด้วยสระอา ตามด้วยสระอินะคะ ซึ่งเขาได้กำหนดไว้แล้วว่าสระรูปสระไหนจะต้องมาก่อน ข้อ 7 คำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์และคำที่มีรูปไม้ไต่คูจะลำดับไว้ก่อนคำที่มีรูปวรรณยุกต์ อย่างเช่นคำว่าไต ไต่ ใต้ ไต นะคะ คำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นักเรียนจะหาเจอก่อนในพจนานุกรม ตามด้วยเอก โท แล้วก็จัตวาคำว่าเก่ง เก่ง เก้ง เก๋ง คำที่มีรูปไม้ไต่คูอย่างเช่นคำว่าเก่งนี่นะคะ จะเรียงลำดับไว้ก่อนคำที่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์ก็จะเรียงตามวรรณยุกต์เอก โทตรีจัตวานะคะ ดังนั้นคำว่าเก่ง เก่ง เก้ง เก๋ง คำว่าเก่งมาเรียงไว้เป็นอันดับแรกตามด้วยเก่ง เก้ง และเก๋ง การบอกเสียงอ่าน การบอกเสียงอ่านจะเขียนอยู่ในวงเล็บท้ายคำ อย่างเช่นคำแรก คำว่า ปกติ คำว่าปกตินั้น คำคำนี้จะอ่านได้สองอย่างสองแบบนะคะคำว่าอ่านว่าปกติและปกติ คำว่าโฆษณาคำนี้เราจะอ่านว่าโฆษณา นะคะซึ่งคำอ่านนั้นจะเขียนอยู่ไว้ในวงเล็บท้ายคำ 2. คำควบกล้ำและอักษรนำจะมีเครื่องหมายพินทุ กำกับไว้ใต้พยัญชนะต้นตัวหน้า อย่างเช่นคำว่าพร้อม คำว่าพร้อมจะมีเครื่องหมาย พินทุอยู่ไว้ ข้างล่างนะคะเพราะฉะนั้น เราจะต้อง อ่านอยู่ใน รูปแบบของ คำควบกล้ำนะคะคืออ่านว่าพร้อม กรี กรีธานะคะคำนี้อ่านว่ากรีธา มีเครื่องหมายพินทุไว้ข้างล่างกำกับไว้ที่ตัวกอเราเป็นที่รู้กันว่าคำนี้เราจะต้องอ่านเป็นคำควบกล้ำนะคะอ่านว่ากรีธา หนาวมีเครื่องหมายพินทุไว้กำกับไว้ที่ตัวหอเพราะฉะนั้นจะต้องอ่านแบบมีตัวหอนำนะคะคืออ่านว่าหนาว ตังหงิด ตังหงิด มีเครื่องหมาย พินทุ วางไว้ตรงตัวหอ เพราะฉะนั้นเราจะต้องอ่านแบบมีหอนำคืออ่านว่าตังหงิด 3. คำที่อ่านได้หลายแบบจะมีเครื่องหมายพินทุกำกับไว้ใต้พยางค์ ใต้พยัญชนะตัวสะกดนะคะอย่างเช่น คำว่า คำนี้นะคะนักเรียนสระโอตัวหอแล้วก็นอหนูเนี่ย วงเล็บคำอ่านมีเครื่องหมายพินทุ กำกับไว้ที่ตัวนอเพราะฉะนั้นเราจะต้องอ่านแบบ มี ตัวนอเป็นตัวสะกดเราจึงอ่านว่าโหน นะคะ คำนี้นะคะ กำแหงมีเครื่องหมายพินทุวางไว้กำกับไว้ที่ตัวงอ จึงเป็นที่รู้ว่า เราจะต้องอ่านแบบตัวงอเป็นตัวสะกดคำนี้จึงอ่านว่ากำแหง การบอกแหล่งที่มาของคำนะคะ การบอกแหล่งที่ใช้ของคำ กลอน คือคำที่ใช้ในบทกลอน กฎ คือคำที่ใช้ในกฎหมาย ถิ่น คือคำที่ใช้ในภาษาถิ่น สำ คือคำที่ใช้ในสำนวนไทย โบ คือคำโบราณ แบบ คือคำที่ใช้ในหนังสือ การบอกชนิดของคำ ก คือคำกริยา ว คือคำวิเศษณ์ น คือคำนาม ส คือคำสรรพนาม นิ คือคำนิบาต สัน คือคำสันธาน บ คือคำบุพบท อ คือคำอุทาน การบอกแหล่งที่มาของคำ ขอ คือคำที่มาจากภาษาเขมร จอ คือคำที่มาจากภาษาจีน ชอ คือคำที่มาจากภาษาชวา ยอ คือคำที่มาจากภาษายวน ยิ คือคำที่มาจากภาษาญี่ปุ่น ตอ คือคำที่มาจากภาษาตะเล็ง บอ คือคำที่มาจากเบงกาลี ปอ คือคำที่มาจากภาษาบาลี ฝอ คือคำที่มาจากภาษาฝรั่งเศส มอ คือคำที่มาจากภาษามาลายู ลอ คือคำที่มาจากภาษาละติน สอ คือคำที่มาจากภาษาสันสกฤต อ คือคำที่มาจากภาษาอังกฤษ ฮอ คือคำที่มาจากภาษาฮินดู ทั้งหมดที่นักเรียนได้เรียนมานี้คือการใช้พจนานุกรม ดังนั้นนักเรียนจะต้องศึกษาให้แม่นยำนะคะ อ่านให้เข้าใจทบทวนดูให้เข้าใจนะคะ ก่อนที่เราจะใช้พจนานุกรมจะทำให้เรานั้นได้ประสบความสำเร็จในการเรียนภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ฝากไว้เท่านี้แล้วเราพบกันในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ